ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้นะครับ พี เอส วี เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาหกครั้ง พี เอส วี นั้นแพ้ลิเวอร์พูลไปถึงห้านัดเลยนะครับ แล้วก็มีเสมอหนึ่งนัด โอ้ค่อนค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับคู่นี้ แต่ฟอร์มในรายการนี้ พี เอส วี ก็ทำได้ไม่เลวครับ เอาชนะไปสามนัด เสมอหนึ่งนัด แล้วก็แพ้หนึ่งนัด ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มรายการนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ชนะไปทั้งหมดห้านัดเลยนะครับ แล้วเป็นชนะเอาชนะทุกลีกเลยนะครับเรอัลมาดริด บุนเดสลีกา เลเวอร์คูเซ่นนะครับ แล้วก็ไลป์ซิก แล้วก็ชนะไอกิโรนาชนะลิว โอ้โห ฟอร์มลิเวอร์พูลนี่โหดจริงๆ แต่เกมวันนี้เอนะครับ ผมว่า พี เอส วี เนี่ยจะเล่นไม่ยอมแพ้ในบ้านตัวเองแน่ๆครับลิเวอร์พูลก็มาเล่นไม่ไม่ไม่เอาให้แพ้นะครับ หรือว่าไม่ได้ก็ไม่เสียนะครับลิเวอร์เล่นอย่างน้อยก็เสมอนะครับ มองว่าคู่นี้ พี เอส วี จะสู้ลิเวอร์พูลเพื่อที่จะเอาสามแต้มให้ได้นะครับ แล้วก็อย่างน้อยก็พวกเขาก็จะสู้เพื่อไม่ให้แพ้นะครับ พี เอส วี เล่นในบ้านวันนี้ เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ